ช่วงนี้เราขึ้นเหนือครับไปดูเกมที่ united สเตเดียมนะครับ
บ้านนะครับ chiangrai united นั้นพวกเขาก็
chiangrai united เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ army united ครับลูกทีมของสเตฟานโนคูกูล่าเจอกับ
รับใช้ทีมชาติไทยมาอย่าง ทีมเกาหลีได้ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหลังจากที่
ลูกทีมของน้าอำครับอำนาจเฉลิมชาวลิต
ผู้สินให้สัญญาเริ่มเกมนะครับทวีปอินแก้ว ทาตีสีหาของ army ขยับบอลมาให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เซตกัน
เกมเริ่ม chiangrai เนี่ยส้มดำนะครับในขณะที่ army มาในชุดเยือนสีฟ้า
ก็หาประตูได้เลยครับขวาขึ้นมา ซัดด้วยขวาลูกนี้แล้วชกออกมาครับโกศินทร์บุตร
มีแถบดำนิดหน่อย โอกาสลุ้นของทาง chiangrai ได้ยิงตรงนี้โอ้โหบอลไม่ตรงกรอบ
ยิงยัดเข้าไปอีกทีแล้วเกือบที่จะเป็นประตูขึ้นนำของ chiangrai united นะครับ
กิวซิมาเปเรราครับ
โอ้ลูกยิง
ดูอีกครั้งครับปั่นเข้าไป
ดูครับ
กดดันนะครับ
โกศินชกออกมาก่อนแล้วมาเข้าทางของกิสมาวิ่งออกมากดระยะ 20 หลาบอลไม่ตรง
ต้องชกออกมาแล้ว แถว 2เนี่ยถึงแม้จะหลุดไปก็ยังมีแถว 3 เติมอีกทีครับเนี่ยครับกิซิมาได้ซัด เต็มๆนะครับกดด้วยซ้าย
ยัง 0-0ครับเล่นในบ้านฟอร์มเยี่ยมนะครับ chiangrai แล้วจังหวะลูกฟรีคิกตรงนี้ครับจักรพงศ์สมบูรณ์ของ army
ฟรีคิกของ army united ครับจักรพงศ์ เปิดเข้ามาหน้าประตูลูกนี้แล้วโอ้ลูกนี้กำลังจะย้อยเข้าประตูต้องชกออกไปก่อนครับธนงศักดิ์พันพิพัฒน์
เปิดโค้งมาต้องชกทิ้งครับ จะมุดใต้คานอยู่แล้วครับธนงศักดิ์พันพิพัฒน์
ดูนะครับ
ชกทิ้งออกไปได้
จังหวะเปิดเนี่ยมันลึกครับ แต่ว่าด้วยประสบการณ์นะครับ
ดูครับ เนี่ยชกทิ้งเลยครับ
ยอมแล้วเนี่ยโอกาส
บอลของ chiangrai ครับ
เปิดตัดเข้ามาอ้าวแล้วจับบอลลูกนี้มุมมันแคบนะครับแล้วยังได้อยู่ซัดลูกนี้ติดเซฟโอ้โห
เปิดมาตรงนี้ดูดได้ แล้วจะยิงกุกกิกไปมาจะซ้ำอีกครั้งหนึ่งติดโกศินอีกโอ้โห
อนุพงศ์อารามิโรจน์นะครับ
ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ครับ chiangrai น่าจะเป็นพานุพงศ์อารัมวิโรจน์ครับใช่ครับเป็นพานุพงศ์
ได้ซัดเนี่ยติดแนวรับนะครับติดอเวสแล้วยิงทีเนี่ย ถึงจะโดน
โอลิของ army ครับ
บอลของ army บ้างยกมาตรงนี้
บอลข้ามหลัง
มีพื้นที่เพียบเลยครับ
ถึงบอลหนีพยายามที่จะเล่นต่อติดไปแล้วครับดีโก้กัสตันเฮเรล่า
ออกทางซ้าย
เปิดมาหน้าประตูลูกนี้มีโอกาสได้โหม่งเรียบร้อยเลยครับ 1-0ครับ
แล้วเปิดหักกลับมาได้มงคนเดียวครับโอ้โหทาตีสีหา
army united ได้ประตูขึ้นนำ
ว่าเด็ดจริงๆครับจังหวะลอยตัวขึ้นมามงคน
จากทาตีสีหานะครับ
ในจังหวะสุดท้ายแต่ครั้งนี้เนี่ยเปิดแม่นครับ
เดียวครับ ดูครับภาพช้าจากจังหวะเปิดขึ้นมาของเดียโก้เอเรราครับศูนย์หน้าอาร์เจนตินาครับ
ต่อเจอโหม่ง chiangrai ยังยืนแช่ครับ
ยกมาให้กับทาตีและโถมมามง
ครองบอลมากกว่าแต่
คนเดียวเลยครับ
สเตฟานโนคูกูล่า
1-0 ครับเป็นเรื่องครับโอ้โหเตโก้ฉุนขาดเลยครับลูกทีมเกมรับยุ่ยแบบนี้ครับฟรีคิกของ
ต้องดูว่า action ก่อนหน้านี้เกิด ลองซัดลูกนี้
chiangrai
ตรงกรอบแต่ว่า
โกศินเทค 2 ตามซ้ำแต่ว่าฟาวแล้วครับแบบนี้
ต้องเก็บอีกรอบหนึ่งแล้วยังไงครับผู้สิน
ไปกระแทกผู้รักษาประตูครับ ว่าโกศินทุบตรงนี้ครับบอลไม่ขาดนะครับแต่โถมมาโอ้โห
จังหวะ เหมือนจะรับแต่สุดท้ายนี่ก็ตัดสินใจปัดออกไปนะครับ
ยังไงตรงนี้ก็
ยังดีแล้วก็เอาเวสเนี่ยมาร่วมผสมลงอยู่ด้วยนะครับ
ยากเลยครับ ในกรอบ 6หลาผู้สินก็จะต้องเซฟผู้รักษาประตู
ดูฟรีคิกจังหวะนี้ของ army กันนะครับ
ครึ่งแรกจบที่สกอร์นี้นะครับ army นำ 1-0
เปาลิส
เกมในครึ่งหลังจังหวะของ army ได้ซัดฟรีคิกตรงนี้
โอ้แล้วปล่อยให้ยิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ
ไม่ได้ครับ จักรพงศ์สมบูรณ์อีกแล้วครับ ยิงตรงนี้บอลฉลับนะครับฉลับกำแพง
ในอดีตก็ถือว่า
chiangrai บ้างครับเพื่อที่จะตีเสมอกิลซิมาปาเดล่าซัดใกล้บอลข้ามคานอีกมากวันนี้เรดาร์จูนไม่ติดครับ
แล้วซัดลูกนี้บอล
chiangrai
จับบอลจังหวะแรกเอาลงดีด้วยนะครับ
ไม่ข้ามคานก็ออกเลยครับมีอยู่ 2 อย่างครับวันนี้
chiangrai เองพยายามที่จะเร่งเกม
chiangrai เนี่ยบอมใหม่ chiangrai เอาครับมีพื้นที่มงกลับมาพักอกนันทวัฒน์
เปิดเข้ามาลูกนี้อ้าวแล้ว เดี่ยวคนเดียวลูกนี้ไม่ล้ำผู้สินให้เกมไหลต่อด้วย
ยิงไม่ได้ไหลคืนแล้วยิงตรงนี้ครับ
แต่ว่ามีธงแล้วนะครับยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแน่
แต่ว่าโดนจับล้ำหน้าไปก่อนครับโอ้โหอันโตนิโอคลาดิโอยิงเข้าไปเดี๋ยวดูว่าใครล้ำครับ
ดูอีกครั้งนะครับว่าล้ำไม่ล้ำ
ดูจังหวะบอลออกจากเท้าครับลอยมาแล้วตรงนี้เนี่ยบอลไม่โดนใครครับถ้าโดนจะล้ำนะครับเนี่ยครับถ้าโดนจะทำให้โชคลากล้ำแต่ว่า
ออกตัวไปก่อนนะครับ คือ บอลเนี่ย ยังไม่ถึง
บอลไม่โดนใครดังนั้นโชคลาภไม่ล้ำครับ
จะติดออกไปเล่นบอล
ใช่
น่าเสียดายครับ chiangrai
คนที่เล่นจังหวะแรกเนี่ย
ไม่ได้ประตูตีเสมอลูกนี้ครับโอ้โหผู้ช่วยผู้ตัดสินพลาดเลยครับ
ไม่ล้ำ เปิดบอลมาไม่ถึง
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเป็น 3 คะแนนของ army ครับเอาชนะ chiangrai ได้ 1-0
แล้วก็จบเกมนะครับเป็นทางด้านของ army united นะครับบุกเอา0นะครับจากลูกโหม่งของทาตีศรีหาใน